ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลนะครับวันนี้ช่างบอลจะมา แจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับก็คือการผมได้สั่งนกกับ มาร์คไทยบ้านนะครับ มาร์คไทยบ้านนะครับเบอร์นี้นะครับ ก็ผมได้สั่งนก เฉลยมานะครับ2ตัวนะครับ กลับเป็นเราไม่ได้ตรงเป้าหมายนะครับก็คือ ไม่รู้ว่าเอานกเอาอะไรมาให้เรานะครับนกเฉลย ได้แค่ไม่ถึง 4-5 วันนะครับ พอส่งมาหางกุดนะครับ หางไม่มีครับ นี่นะครับ ตัวที่ดิ้น2ตัวนั้นอยู่ข้างในนะครับ แต่ตัวตรงข้างหน้ากล้องนี้ไม่ใช่นะครับเป็นนกของผมนะครับผมเอาใส่กรงรวมกันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับหางยาวนี้ตัวหนึ่งน่าจะใช่อยู่ครับแต่ว่าตัวข้างในที่ดิ้นดิ้นนะครับ ตัวนี้ดิ้นมากเลยครับ น่าจะเป็นนกเฉลยหรือว่าเลี้ยงนานๆแล้วมันดิ้น หรือขันไม่ดีก็จัดส่งมาให้เรานะครับ เพราะว่านก ที่เขา การันตีมาให้ผมเป็นนกที่ว่า ไม่ค่อยดิ้นนะครับ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเสียงใหญ่นะครับตัวหนึ่งที่เขาเปลี่ยน สับเปลี่ยนมาให้เรานะครับ ตอนสั่งซื้อกันก็ถ่ายรูปมาให้เรา เขาก็บอกว่าตัวนี้นะครับ มาร์คไทยบ้าน ก็ว่าคู่นี้นะครับแต่ว่าพอส่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งไม่ใช่นะครับตัวที่ดิ้นดิ้นอยู่นะครับตัวข้างในนะครับ หางกุดๆนะครับ นี่ถ้าเป็นนกเฉลยใหม่นะครับหางมันจะยาวอย่างนี้ครับไม่ถึง 4-5 วันนะครับ ช่างบอลบอกได้เลยนะครับ ว่าช่างบอลก็เคยส่งนกนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อคนที่ว่า มาร์คไทยบ้านนะครับ ที่ในช่องของเขานะครับที่มีเจ้าดอลลาร์นะครับ ที่เขามี เจ้าดอลลาร์เป็น ที่ให้ FC ทุกท่านดูนะครับ แต่สรุปแล้ว ถ้าเขาจะขายนกให้อย่าหลงเชื่อนะครับช่างบอลแจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับ บางทีเราเอาตังค์ไปซื้อเขา เขาก็ส่งนกผิดๆถูกๆมาให้เรานะครับ ช่างบอลก็เพิ่งรู้นะครับช่างบอลก็เพิ่งเจอเพิ่งรู้นะครับ นี่ครับแต่ถ้าเป็นนกเฉลยนะครับมันจะเดินอยู่บนคอนนะครับ แต่ตัวนู้นมันดิ้นมากเลยนะครับ ครับ แต่ตอนถ่ายมามันจะ เดินอยู่บนคอนตลอดครับ ว่านกแต่นกตัวนั้นครับจะดันออกจากกรงอย่างเดียวนะครับนี่ครับ มันไม่ใช่นะครับ ท่านไม่อยากเสียเงินอีกเหมือนผม หรือไม่อยากเสียกำลังใจ ก็อย่าหลงเชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ อยู่นะครับ ไม่เชื่อโทรหาได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับมาร์คไทบ้านนะครับ ที่ท่านดูอยู่ไปที่ว่ามีเจ้าของ มีนกเขาที่ว่าชื่อดอลล่าร์นะครับ ผมก็เสียใจมากนะครับ เสียใจมากที่สั่งนกมาไม่ได้ดั่งใจนะครับ อีกตัวนะครับ ตัวนี้ใช่อยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็น เจ้าทองคำผมนะครับ ผูกขาอยู่ แต่ตัวข้างในดิ้นดิ้นนี่ครับแดงๆนี่ครับไม่ใช่นะครับ โอเคครับยังไงก็ เป็นบทเรียนอุทาหรณ์ไว้นะครับ ท่านไหนชมคลิปผมคลิปนี้ก็ ท่านมีนกเขาใหญ่หรืออยากได้นกเขาใหญ่ครับ มาร์คไทบ้านอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ก็คือเขาส่งนกมาผิดนะครับ เขาจะเอาตัวดีๆไว้ตัวไม่ดีเขาจะส่งมาให้เรานะครับ นกนี่ครับถ้าไม่คนไม่เจอไม่จริงจังจริงๆนี่ ผมบอกเลยอย่าไปซื้อนะครับ ถึงส่งมาผิดหรือเราไม่รู้จักตัวหมายเราบางคนเขาก็ส่งกลับให้นะครับ อันนี้ผมทักไลน์ไปแล้วนะครับไม่ตอบเลยนะครับแสดงว่าเขาทำจริงนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ